รถดีราคาเด่นเน้นบริการ Line แอด แอดณัฎฐาออโต้
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ้อยอีกแล้วค่ะ กับเต็นท์ณัฎฐาออโต้ค่ะรถดีราคาเด่นเน้นบริการต้องณัฎฐาออโต้เลยนะคะ เข้าใหม่สดๆร้อนๆอีกหนึ่งคันเลยค่ะ กับเจ้า Mitsubishi Triton Cab นะคะ ตัวเตี้ยลูกค้าอยากจัดทรงแบบไหนนะคะ สามารถคุยกับทางร้านได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กสวยๆซิ่งๆนะคะ หรืออยากได้รถไปทำมาหากินนะคะ เป็นรถติดตู้ทึบหรือติดคอกนะคะ ทางร้านมีบริการให้ฟรีนะคะ ไม่บวกในราคาตัวรถเลยค่ะ บริการให้ฟรีสำหรับลูกค้าณัฎฐาออโต้เลยค่ะ งั้นเดี๋ยววันนี้เราไปดูรีวิวกันนี้กันแบบละเอียดรอบๆคันเลยนะคะ ช้าอดหมดก่อนนะคะ รีบตัดสินใจเลยนะ โอเค ยังไงก่อนตามอ้อยไปดูคลิปนะคะ อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้อ้อยด้วยนะคะ มากันที่ไฟหน้ากันก่อนเลยนะคะ ไฟหน้ารุ่นนี้นะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนค่ะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าเลยนะคะ พร้อมกับกระจังหน้าสีดำแบบนี้เลยค่ะ สวยๆเลยค่ะ โอเค เรามาต่อกันนะคะ สีเงินเนี่ยอ้อยว่ามันเป็นสีที่หายากมาก ส่วนใหญ่ที่อ้อยได้มาจะเป็นสีเทา สีดำ สีขาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้มีหลุดสีเงินมานะสำหรับลูกค้าที่หาอยู่นะคะ รีบตัดสินใจเลยนะคะ มาต่อกันที่ด้านข้างตัวรถเลยนะคะ ตามอ้อยมาเรื่อยๆเลยนะ คันนี้นะคะจะได้เป็นล้อเดิมก่อนนะ ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนล้อหรือว่าทำอะไรนะคะ สเปคเดิมๆมาจากโรงงานเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นล้อแม็กอัลลอยนะคะ ขอบ สิบห้า นะคะ สภาพใหม่ๆ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขีดข่วนเลยค่ะ ตัวยางนะคะ ดอกยางยังเหลือหนาๆแน่นๆเลยค่ะ เพราะว่ายางก็ยังใหม่มากๆเลยนะคะ ลูกค้าที่เอาไปสามารถใช้งานได้อีกยาวๆเลยค่ะ ฝาครอบกระจกคันนี้นะคะ จะได้เป็นฝาครอบกระจกแบบโครเมียมค่ะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวแบบนี้เลยค่ะ ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยให้กับผู้ร่วมทางของเรานะคะ เห็นรถเราได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ สีเงินคันนี้นะ เดินดูมาเกือบครึ่งคันแล้วนะคะ สีเต็มๆเลยนะ อันนี้คือสีเดิมจากโรงงานเลยนะคะ อ้อยไม่ได้มีการเก็บสีหรือเคลียร์สีอะไรเลยนะคะ เรามาต่อกันที่ภายในนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูโครงสร้างกันด้วยนะ ภายในนะคะ แผงข้างจะเป็นสีดำตัดกับสีเทาแบบนี้เลยค่ะ สภาพใหม่ๆ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่โครงสร้างเลยนะ โครงสร้างนะคะ นี่เลยเห็นอาร์คเรียงตัวสวยกลมนะคะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีทำสีกบทับนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ แผ่นเพจของตัวเจ้าไททันมิตซูบิชินะคะ จะไม่ได้มีเป็นแผ่นเพจเหล็กนะคะ จะเป็นสติกเกอร์ที่แปะอยู่ด้านข้างตรงนี้นะคะ เพื่อนๆดูได้เลยนะ สติกเกอร์นะคะ อยู่ในสถานะที่ชัดนะคะ ไม่มีเลือนลาง ไม่มีลอก ไม่มีลุ่ยเลยนะคะ ถือว่าใหม่มากๆเลยค่ะ โอเค เรามาต่อกันที่ด้านข้างเลยนะ แผงข้างนะคะก็จะเป็นสีเทานะคะ แบบนี้เลยค่ะเป็น two-tone นะคะมีที่วางแก้วมาด้วยนะเปิดประตูนะคะมือเปิดนะคะจับเปิดประตูได้ง่ายและสะดวกสบายมากๆค่ะแล้วก็คือที่สำคัญนะคะเบาะด้านหลังนะคะได้มาเป็นหนังด้วยนะสภาพใหม่ๆไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดขูดค่ะเท่าที่สายตาอ้อยมองไปนะอ้อยว่าเจ้าของเดิมอาจจะใช้แค่แถวหน้าอย่างเดียวด้านหลังเนี่ยแทบจะไม่ได้ใช้เลยนะคะโครงสร้างด้านหลังนะโครงสร้างเดิมนะคะเห็นอาร์คเรียงตัวสวยกลมแบบนี้เลยนะสวยๆเลยนะคะลูกค้าหารถสีเงินนะคะเอาไปขนของทำมาหากินหรืออยากได้จัดทรงซิ่งๆนะคะอย่าลืมณัฎฐาออโต้นะคือเรามีรถให้ลูกค้าเลือกเยอะมากจริงๆค่ะก็บางทีบางคันนะคะอ้อยไม่สามารถหยิบออกมาทำรีวิวได้ทั้งหมดนะคะก็จะเป็นแค่บางคันจริงๆที่สมมติว่า อ่าโอเคสีนี้หายากกว่าสีอื่นอะไรเงี้ยค่ะอ้อยก็จะเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูกันนะคะจะได้เห็นกันแบบชัดๆเลยแต่ลูกค้าที่หานะไม่ว่าจะเป็นตัวยกสูงหรือตัวเตี้ยนะคะเรามีหมดเลยนะลองทักเข้ามาได้เลยค่ะไปต่อกันที่ด้านท้ายรถเดี๋ยวดูสภาพแม็กไลเนอร์กันก่อนเลยนะคะสภาพนะคะใหม่มากไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดขูดนะคะเดาได้เลยว่าคันนี้ไม่ได้มีการขนของมาที่หนักแน่นอนนะคะอยู่ในสภาพที่คงทนแล้วก็สวยงามมากๆเลยค่ะโอเคด้านหลังนะคะน็อตฝากระโปรงน็อตเดิมนะคะไม่มีไขไม่มีแกะออกมาทำสีนะคะแล้วก็ตัวอาร์คนะคะที่อยู่ตรงท้ายนะคะพื้นท้ายเนี่ยยังเห็นชัดอยู่เลยนะคะไม่ได้มีการทำสีกบทับแน่นอนค่ะลูกค้าที่ได้ไปนะคะรถโครงสร้างเดิมๆสวยๆแบบนี้นะคะไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะแล้วก็คันนี้นะคะจะมีในส่วนของการติดตั้งกันชนเสริมท้ายมาแล้วด้วยนะคะก็มากันแบบครบๆเลยค่ะขึ้นลงสะดวกสบายนะคะแล้วก็สวยงามมากๆเลยค่ะ มาต่อกันที่ด้านข้างต่อเลยนะคะฝาถังน้ำมันนะคะจะอยู่ที่ด้านข้างฝั่งผู้โดยสารนะคะเวลาเติมน้ำมันเหมือนเดิมค่ะจะมีสลักแปะอยู่ที่ฝาถังเลยนะคะสามารถเลือกเติมตามสลักอันนี้ได้เลยนะคะก็น้ำมันตอนนี้ก็คือคันนี้รองรับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะเป็นน้ำมันดีเซลค่ะมาต่อกันที่ภายในนะคะนี่เลยเหมือนกันนะคะทั้งสองฝั่งเลยนะคะดีไซน์มาเป็นสีดำตัดกับสีเทานะคะสภาพสวยๆไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดข่วนเลยค่ะ โครงสร้างนะคะนี่เลยโครงสร้างเดิมนะคะไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีทำสีกบทับนะคะการันตีโครงสร้างเดิมสวยๆแบบนี้เลยนะลูกค้า อ้อยเปิดให้ดูแบบทุกบานจริงๆนะคะแล้วก็ด้านข้างนะคะประตูเปิดได้ค่อนข้างกว้างมากๆเลยนะคะเป็นทูโทนแบบนี้เหมือนกันค่ะไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดขูดเลยนะคะสภาพด้านหลังนะคะโครงสร้างเดิมเหมือนกันค่ะไม่มีรอยเคาะรอยพ่นรอยทำสีกบทับนะคะการันตีได้เลยว่าลูกค้าที่ได้ไปคันนี้นะ โครงสร้างเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆแล้วราคาเบาๆสบายกระเป๋านะคะสำหรับลูกค้าที่หาโฉมนี้หรืออยากได้โฉมปัจจุบันอ้อยก็มีนะไม่ว่าจะเป็นโฉมไหนนะคะเรามีให้ลูกค้าหมดเลยนะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ห้องเครื่องกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เรามาต่อกันที่ห้องเครื่องกันเลยนะคะ เครื่องยนต์คันนี้นะคะ จะได้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลที่แรงแล้วประหยัดน้ำมันมากๆเลยค่ะสำหรับลูกค้าที่หาว่าจะอยากได้รถไปทำมาหากินนะคะ ขนส่งสาธารณะนะคะ ขับรถส่งของเคอรี่นะคะ คันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะ และทางร้านยังมีบริการนะคะ ติดตั้งตู้ทึบให้ฟรีด้วยนะคะ หรืออยากได้ทรงซิ่งๆ เอาไปซิ่งได้เลยค่ะ ขับรถเที่ยวต่างจังหวัดนะคะ ตอนนี้สถานการณ์โควิดเริ่มคลี่คลายแล้วนะคะ เราก็หารถใช้สักหนึ่งคันนะคะ ขึ้นเขานะคะ ไปดูวิวสวยๆกันได้เลยนะคะสภาพห้องเครื่องนะคะ เรามาดูกันเลยนะ ห้องเครื่องแห้งๆเลยค่ะ ด้วยสายตาที่อ้อยมองเข้าไปนะ อ้อยเห็นทั้งทุกอย่างซีลยางนะคะ บาร์โค้ด สติกเกอร์ สีแต้มจากโรงงานนะคะ ทุกอย่างยังอยู่ครบและอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆเลยค่ะ ลูกค้าได้คันนี้ไปคือใกล้เคียงป้ายแดงมากเลยนะ อ้อยว่านะ โอเค มาต่อกันที่โครงสร้างนะคะ ด้านหน้านะคะน็อตเดิมโครงสร้างเดิมไม่มีไขไม่มีแกะสติกเกอร์มอกอยู่ครบนะคะ ไล่เรียงกันมาต่อที่ไฟหน้าเลยนะ ไฟหน้าไม่มีไขไม่มีแกะเหมือนกันค่ะ บาร์โค้ดนะคะ แต้มสีจากโรงงานยังอยู่ครบนะคะ คานหน้าคานเดิมนะคะ รูกลมเรียงสวย ไฟทั้งสองฝั่งไม่มีไขไม่มีแกะนะคะ ฝากระโปรงไม่ไขไม่แกะ โครงสร้างเดิมสวยๆขนาดนี้นะคะ ลูกค้าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูสภาพภายในตัวรถกันค่ะ ตอนนี้นะคะอ้อยเข้ามาอยู่ภายในตัวรถของเจ้า Mitsubishi Triton คันนี้แล้วนะคะ สภาพภายในนะคะ เป็นเบาะผ้าทูโทนเหมือนกับแผงข้างเลยค่ะ เป็นสีดำตัดกับสีเทานะคะ ดูสวยงามมากๆเลยค่ะ ดูมีลูกเล่นเนอะไม่ได้ดูพื้นๆเรียบๆนะคะ ก็ถือโอเคมากๆเลยนะคะ สภาพภายในนะคะ ตัวเบาะใหม่มากค่ะ ไม่มีขุยผ้า ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขาดเลยนะคะ ตัวฟองน้ำยังอยู่ในสภาพที่แข็งและแน่นมากๆเลยนะคะ ลูกค้าไม่มีการนั่งหนักใช้งานที่หนักแน่นอนค่ะคันนี้นะ คอนโซลนะคะ สภาพโดยรวมที่อ้อยมองไปนะคะ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆเช่นกันค่ะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ ด้านหน้าคันนี้นะคะ จะวิทยุยังได้ในส่วนของตัววิทยุที่สามารถใส่ ซี ดี ช่องเชื่อมต่อ ยู เอส บี นะคะ ออปชั่นครบๆเลยค่ะ แอร์นะคะ ถัดมาแอร์สวิตช์แอร์จะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ก็ปรับตามความเย็นนะคะ ทิศทางของแอร์พัดลมแอร์ตามนี้เลยนะ เกียร์ได้เป็นเกียร์ห้า speed นะคะ เป็นเกียร์ manual นะคะ ช่องวางแก้วนะคะ เบรกมือ ช่องเก็บของนะคะ เป็นแบบสองชั้นเลยนะ เก็บของได้เยอะมากจริงๆค่ะ น่าใช้นะสำหรับคนที่หาอยู่นะคะ คืออ้อยอะรีวิวคันแบบไททันมาค่อนข้างเยอะแล้ว อ้อยก็จะบอกว่าลูกค้าว่าน่าใช้จริงๆ ภาษีหมด หกห้า นะคะ ยังไม่หมดนะ Book service นะคะ เอกสารทุกอย่างยังอยู่ครบนะคะ ลูกค้าสามารถตรวจสอบได้เลยนะ ทุกทางร้านเราการันตีนะคะ ยินดีให้ลูกค้าตรวจสอบรถก่อนส่งมอบทุกคันนะคะ ตรวจสอบได้เลยเราการันตีขนาดนี้ แต่ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เราก็การันตีให้เช่นกันค่ะ เราตรวจสอบให้ก่อนเลยก่อนไปส่งมอบนะ สภาพไม่ตรงไม่ต้องรับรถเลยค่ะ มาต่อกันที่พวงมาลัยเลยนะคะ คันนี้ได้พวงมาลัย multifunction ด้วยนะคะ สามารถเปลี่ยนเพลงนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงจากพวงมาลัยได้เลยนะ ขวาสุดของไอ้ตรงนี้นะคะ จะเป็นสวิตช์ปรับกระจกค่ะ ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ ฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาสามารถกดพับได้ด้วยนะคะ เวลาที่สมมติว่าเราจอดในที่แคบนะคะ ก็กดพับกระจกเลย กลัวคนมาเดินชนกระจกเราแล้วแบบกระจกมองข้างบางทีแบบกลับมาที่รถแล้วแบบเดินชนแล้วมันผิดรูปอยู่ในตำแหน่งที่มันรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมใครมาทำอะไรกับรถฉันนะ พับเก็บได้เลยค่ะ ถือว่าโอเคมากๆเลย แล้วคันนี้เลขไมล์นะคะ เกริ่นก่อนเลยนะ ไมล์น้อยมาก เลขไมล์เพียงแค่ สองหมื่นหกพันแปดร้อยหกสิบหก กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ ถือว่าใช้งานมันน้อยมากๆแล้วถึงไม่ไม่แปลกใจนะ เพราะว่าสภาพด้านในนะคะ สภาพตัวสีสีรถใหม่มากๆ สอดคล้องกับตัวเลขไมล์มากๆค่ะนะคะ โอเค เดี๋ยวอ้อยจะลงไปสรุปราคานะคะ กับโปรโมชั่นด้านล่างนะคะ ตามอ้อยลงไปเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ก็ดูไอรีวิวกันแบบรอบๆคันไปแล้วนะคะ น่าใช้มากๆอีกหนึ่งคันใช่ไหมคะ ลูกค้าที่หาอยู่นะคะ อย่าลืมนะคะ คันนี้เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆอีกหนึ่งคันเลยค่ะ เดี๋ยวไอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ รถที่ไอเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูวันนี้นะคะ จะเป็นเจ้า Mitsubishi Triton GLX ปี สองพันสิบเก้า นะคะ สีบรอนซ์เงิน เลขไมล์เพียงแค่ สองหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะสำหรับลูกค้านะคะ อ้อยขายในราคาพิเศษมากๆเลยนะคะ อยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ยังไม่พอแค่นั้นอย่างเดิมเลยค่ะ ที่เราเคยเกริ่นไปนะคะ ลูกค้าอยากได้โปรโมชั่นนะคะ จะเป็นฟรีล้อนะคะ ชุดแต่งซิ่งๆ หรือตัวตู้ทึบหรือคอกนะคะ ทางร้านณัฎฐาออโต้ยินดีให้บริการเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนนะคะ โทรเข้ามาคุยกันได้เลยค่ะ ยังไม่หมดแค่นั้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์นะคะ ดอกเบี้ยค่ะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หนึ่งปีแรกไปเลยค่ะ ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ สองจุดเจ็ดเก้า ตลอดอายุสัญญาค่ะ สี่ ปี หรือจะเลือกขับก่อนผ่อนที่หลังค่ะ ขับฟรีไปเลยค่ะ เก้าสิบ วันค่ะ หรือบางคนนะคะ อยากผ่อนสบายๆนะคะ ยาวๆไปเลยค่ะ ที่ แปดสิบสี่ เดือนนะคะ ณัฎฐาออโต้จัดให้ได้ทุกรูปแบบเลยนะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ชมคลิปนี้แล้วนะคะ สามารถตัดสินใจได้เลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนในประเทศไทยนะคะ ณัฎฐาออโต้ยินดีให้บริการมากๆเลยค่ะ โอเคสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้แล้วอยากได้รถคันนี้แล้วนะคะ สามารถโทรหาอ้อยตรงได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง ห้า หก สี่ หก สี่ ห้า ห้า นะคะ หรือจะเป็นช่องทางการติดต่อช่องทางอื่นค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Line แอดค่ะ แอดณัฎฐาออโต้นะคะ หรือช่องทางทาง YouTube Facebook ได้หมดเลยนะคะ เรามีเจ้าหน้าที่บริการให้ลูกค้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ อ้อยก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้อ้อยด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ฟอร์ชัวร์ ดอท คอม.